สวัสดีครับ มื้อนี้ตาก้องกับมาไฮ่มานาเด้อครับมื้อนี้ สิพามายามตอนหน่อยอยู่ในไฮ่นานะครับ ใส่ไว้เมื่อคืนพอดีฝนตกหนักคาดว่าน่าจะมีปลาอยู่ครับ เพราะว่าเห็นมันสวบอยู่ในไฮ่นาหลายอยู่ อะไรก็มาลุ้นนำกันนะครับเนาะ คิดว่าน่าจะได้โตอยู่ เนี่ยครับ มาฮอดก็เจอเลยครับ บืนเลยครับปลาคอน้อยปลาคอน้อย โอ้ย หวยพอปนได้นี่ นั่น นี่โอ้โอ้โอ้ โอ้ยแนวใส่ก็บ่ได้เอามาของเขิงก็บ่ได้เอามา นั่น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  นี่ตัวแรกครับมาใส่กระสอบ นั่นนี่ ใส่กระสอบไป อ่ามาเบิ่งตอนกันครับบาดนี้ ซุปไว้ปากทอง่ายๆเลยครับ
ย่างว่าแม่นคนเมาเอาโลดเว้ย
สิมีโตบอ สิได้ปลาหยัง ย่างเข้ามาก็เจอหนึ่งแต้มแล้วครับ อันนั้นแน่ นั่นแน่ นั่นนั่นนั่นมีดินครับมีดิน มีดินมีดิน หืม มึงดูล่ะ นั่นนั่นมีดินนั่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 นเห็นบ่ครับเห็นบ่ปลาหยังนะ ปลาหยัง โอ้ปลาคออีกแล้วครับอืมเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่ตอนหน่อยของกับผม ห่วยเห็นหอนงูตัวนี้ งูยังนี่งูปลา อุ้ยจ้ะ งูปลาบังดูล่ะบังดูล่ะ มีปลายังวะ มีงูปลามีปู อุ้ย ปูตาโต โอ้ยได้ปนอยู่ตัวนี้ อุ้ยมือแรกครับปลาซิวก็ได้ปลาเข็งหน่อยปลากระเดิด อุ้ย มึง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  สักครู่ครับเดี๋ยวจัดการใส่กระสอบกันครับ อ่ามีผลงานอยู่ครับมือนี้ โอ้เทิงปลาดุกปลาคอปลาเข็งปลากระเดิด เอียนก็ได้ครับ ครับอาจสิเห็นบ่ชัดนะครับเด้อ โอ้ นี่นี่นี่ อืม มีอยู่มีอยู่ โอ้ได้เป็นโลสองโลตัวนี้ อ๋อมาแล้วครับมือนี้ ได้ปนได้จีแล้วมือนี้ อ๋อ ปลาคอปลาดุก ปลาปูก็มีเอียนก็มีครับเอียนก็มี